สภาพสภาพครัวสวาคงบอก
เฉย
ขอยืมหัวสักทีนึง โอ้ยกระตุก
ค่ะสงสารครับ
โรงเรียนครับ
แมรี่ครับซิลมารีนดัชเชสครับ
โอ้ชิต โอ้ชิต กูลั่นเลย นั่นไงว่าแล้วเชียว
นี่ไงเลยทีเดียวเชียว
ฉันนี่โอชิตเลย เรียบร้อยหย่อย ปิงเหลืองมาเลยอะ ปิงเหลือง
โอ้
สภาพโอชิตเลย
สภาพเลยก็แบบหงายเงือบพอๆกันเลยอะ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วคิดอะไรคิดต้นพาเลทอะ
อ่ะเดี๋ยวเขานั่งรถไฟตามคาวบอยไปแล้ว
โอเค อย่าบอกนะว่า เดี๋ยว ถ้าเขานั่งรถไฟมาเพราะฉะนั้นเขาจะลงจอดที่หน้าโรงเรียนนะสิ นั่นไง ใจเต้นตุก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 อยู่เนี่ย เดี๋ยวนะ ประดับ เขาเอาประดับน้องเข้ามาด้วย ประดับน้องเขา โอ้ยอยู่ใกล้นางแล้วกระตุกอะ <laughs> อยู่ไกลเขากระตุก กระตุก
ไงพี่
กระตุก แย่งคนมีไทย เออ ฉันกระตุก เออ ดอนเนียมีอาถรรพ์ เฮียปิงเหลืองมาเลย <laughs> อีนี่แดงๆอะนะ เกาะทอง หลุมเกิดค่ะ เออ โอ้ยอยู่ใกล้ซิลแล้วโคตรกระตุก โอ้ยกระตุก กระตุกไม่พอภาพตัดด้วย
พี่แปมไปฮิว
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
นี่ได้ไหมครับ
ไม่นะ
ลุงอยู่ตรงกลางครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวผมเตรียมออกเลยดีกว่า
เย้ แมลง เขาไล่นายอีฟเขาไล่นายอีฟ สับ skill โอ้โห ปิงแดง ซิล เดี๋ยวอีบล้ม
วิ่งครับ
เดี๋ยวอีบล้ม เดี๋ยวพี่ไปช่วยเอง
ได้ครับเดี๋ยวผมปั่น
โอเค ปั่นเครื่องไหนอยู่
ตรงกลางครับ
เครื่องกลางนะ อิบ โอ้โห ของพี่เท่านี้แล้วอะ
เดี๋ยวผมวิ่งไปปั่นข้างหน้าได้ครับ เดี๋ยวรออีบใกล้เฟสก็ได้ครับ
กระตุก
เข้าใช่เลยครับ
อะ ทันไหมเนี่ย อู้ เอ้ย โอ้ชิต
เดี๋ยวเราเข้าช่วยรอบสองก็ได้ครับ
ได้
มัน
เตรียมแล้วนะ
ยังไงครับ
กระตุกคูดาว มึงเอ้ย กระตุกคูดาว โอ้กระตุกค่ะ กระตุกซิล เออ ไม่นะ <gasps> จบสวย